สภาวัฒนธรรมจังหวัดพังงาร่วมกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพังงาจัดโครงการประชุมเตรียมความพร้อมในการจดแจ้งเป็นเครือข่ายวัฒนธรรมและดำเนินการให้ได้มาซึ่งสมาชิกและกรรมการสภาวัฒนธรรม เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ห้องประชุมปัญญีโรงแรมภูงาอำเภอเมืองจังหวัดพังงา สภาวัฒนธรรมจังหวัดพังงาร่วมกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพังงาจัดโครงการประชุมเตรียมความพร้อมในการจดแจ้งเป็นเครือข่ายวัฒนธรรมและดำเนินการให้ได้มาซึ่งสมาชิกและกรรมการสภาวัฒนธรรมโดยมีนางสมศรีรักนุ้ยวัฒนธรรมจังหวัดพังงาเป็นประธานซึ่งผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วย
มอบท่าน
สมาชิกสภาวัฒนธรรมตำบล
และท่าน
สภาวัฒนธรรมอำเภอสภาวัฒนธรรมจังหวัดผู้แทนจากหน่วยงานภาครัฐและชุมชน
มาเป็นประธาน
นางสมศรีรักนุ้ยวัฒนธรรมจังหวัดพังงากล่าวว่า
ก็ทำ
เนื่องจากพระราชบัญญัติวัฒนธรรมแห่งชาติ
บอกทุก
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
ทำงาน
ได้กำหนดให้มีการจัดตั้งสภาวัฒนธรรมประกอบด้วยสภาวัฒนธรรมตำบลสภาวัฒนธรรมอำเภอสภาวัฒนธรรมจังหวัดและสภาวัฒนธรรมระดับต่างๆการได้มาซึ่งคณะกรรมการสภาวัฒนธรรมจะต้องผ่านการจดแจ้งเป็นเครือข่ายวัฒนธรรมหรือการสมัครเป็นสมาชิกขององค์กรใดองค์กรหนึ่งเสียก่อนสภาวัฒนธรรมจังหวัดพังงาจึงร่วมกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพังงาจัดประชุมเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจในการเตรียมการจัดตั้งสภาวัฒนธรรมในพื้นที่ทุกตำบลของจังหวัดพังงา
เขาบอก
ทั้งนี้การทำงานวัฒนธรรมเป็นการประกอบกิจกรรมของสังคมทางด้านศาสนาผู้ทำงานด้านวัฒนธรรมเป็นผู้มีเกียรติเป็นที่นับถือของคนในชุมชนโดยผู้ที่อาสามาเป็นกรรมการสภาวัฒนธรรมเป็นผู้ที่มีความมุ่งมั่นเสียสละทำงานเพื่อวัฒนธรรมภาคประชาชนโดยไม่มีค่าตอบแทนเปรียบเสมือนผู้รักษาชาติเพราะการรักษาวัฒนธรรมคือการรักษาชาติช่วยกันอนุรักษ์ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมที่เป็นประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของชาติของท้องถิ่นให้คงอยู่และ สืบต่อสู่ลูกหลานต่อไป
สภาวัฒนธรรม